ท่านกำลังรับฟังรายการชวนคิดชวนคุยกับปุ๊กศิริรัตน์มหัทธนะเตมีสื่อวิทยุเพื่ออนุรักษ์ศิลปินและวัฒนธรรม
ขับรถสองแถวส่งแอวเรียนราม ปีนี้คนงามเรียนอยู่ปี3นิติศาสตร์ ออกรถทุกวันเหนื่อยจนใจนั้น แทบจะขาดค่าโดยสารคนละบาทอุตส่าห์ประหยัดส่งแอวเรียนราม
สวัสดีผู้ฟังทุกท่านค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการปุ๊กชวนคิดชวนคุยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะปุ๊กมาถึงบ้านนารายทองค่ะเพื่อที่จะมาสัมภาษณ์ศิลปินนักร้องขวัญใจของท่านอีกท่านหนึ่งก็คืออาจารย์ศรเทพ ศรทองสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
ครับสวัสดีครับและสวัสดีครับท่านผู้ฟังและก็แฟนเพลงที่รักยิ่งของศรเทพ ศรทองไม่ค่อยได้มีโอกาสไปสัมภาษณ์หรือว่าไปให้สัมภาษณ์กับรายการของใครต่อใคร
ค่ะทราบว่าอาจารย์เป็นชาวจังหวัดพิษณุโลกใช่ไหมคะ
เป็นคนสองจังหวัดระหว่างพิษณุโลกกับพิจิตร
อาจารย์มีพี่น้องกี่คนคะ
มีพี่น้องทั้งหมด4คนเหลือ3ไอ้คนเล็กนั่นเสียชีวิตไป
ค่ะทราบว่าอาจารย์ชอบร้องเพลงมาตั้งแต่เด็ก
ก็ตั้งแต่สมัยเรียนหนังสือมาเรื่อยๆก็ร้องเพลงมาเรื่อยเชียร์รำวงบ้างครูเขาตั้งคณะรำวงเขาก็เอาเด็กนักเรียนที่เรียนจบป.4 แล้วเนี่ยชื่อคณะโพทองเนื้อทิพย์เพราะเรียนอยู่ที่โรงเรียนบ้านโพแดนไง
ค่ะทราบว่าอาจารย์ชอบคุณรุ่งเพชรแหลมสิงห์เหรอคะ
มันชอบเสียงเพลงของรุ่งเพชรมาก่อน
อ๋อค่ะ
ตั้งแต่ดังสมัยฝนเดือนหกมาแล้วแต่วาสนาทุกเพลงอ่ะของรุ่งเพชร
อาจารย์ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่มากรุงเทพเพื่อตามหาฝันใช่ไหมคะ
คือฝันมาว่าสักวันหนึ่งเราทำไงจะได้อัดเป็นเสียงเชียร์นำวงแล้วไปร้องเป็นนักร้องประจำวงของกองดุริยางค์ทหารบกค่ายสมเด็จพระนเรศวรมหาราชร้อยเอกเผชิญมงคลพันธ์เป็นเพื่อนกับครูมงคลอมาตยกุลเป็นนักดนตรีเป็นหัวหน้าวงกองดุริยางค์
ค่ะ
อยู่มาหลายปีแล้วจนกระทั่งระพินภูไทยไปอยู่วงดนตรีพินศรีวิชัยแล้วก็โด่งดังเลยระพินภูไทยคนจากพิษณุโลกแล้วแล้วก็เห็นเขาไปดังแล้วเขามันนึกว่าดังง่ายไงก็เอาดอกไม้ธูปเทียนเป็นลาหัวหน้าวงเลย
อืม
ทีแรกแม่ให้มา300แล้วแม่ก็ควักกระเป๋าที่ห่อพกเขาไว้เนี่ยแกะให้บอกแม่ให้ไปอีกลูกทั้งเนื้อทั้งตัวแม่มีอยู่แค่นี้นะพยายามก็มิดก็แม่นะลูกและระวังเนื้อระวังตัวด้วย
ค่ะ
พอมาถึงเนี่ยลงรถไฟที่สถานีสามเสนเนี่ยตีตั๋วมาลงหัวลำโพงแต่เราลงสามเสนเพราะว่าเขาบอกสามเสนเนี่ยมันอยู่ใกล้สี่แยกเกียรติกายปตอ.
แล้วทำไมอาจารย์ต้องไปที่ปตอด้วยคะ
ก็ปตอมันเป็นแหล่งนักร้องวงดนตรีลูกทุ่ง
อ๋อค่ะ
จัดรายการเสน่ห์เพชรบูรณ์ที่ร้องเพลง40,000ไม่ร้อยใจที่ใช้ชื่อมิเชลบัญชาก็จัดรายการอยู่นี่พอเขาจัดรายการวงบุปผาสายชนประชามืดใช่ไหมไม่มีใครมาจัดรายการก็เลยนั่งศาลาหน้าสถานีกองพลปตอเขาเรียกศาลายงใจยุทธเอาไอ้กระเป๋าหิ้วเสื้อผ้าหนุนหัวนอน
ค่ะ
10 โมงเช้าเสน่ห์เพชรบูรณ์หิ้วกระเป๋าเจมบอลหวีผมแป้มาเลยมาแล้วแล้วก็พี่ครับสวัสดีครับผมมาจากพิจิตรพิษณุโลกพี่ผมตั้งใจมาหาพี่จะมาสมัครร้องเพลงอยู่กับพี่โอ้โหพี่ก็ไม่มีวงดนตรีซะด้วยจะฝากวงบุปผาก็ไปเดินสายอีสานไปเป็นเดือนแล้วโอ้โหแล้วผมจะทำยังไง
อืม
แกก็อึ้งก็บอกงั้นก็ไปนอนกับห้องพี่ก่อนก็แล้วกันเผื่อจะมีวงดนตรีใครก็ว่างเดี๋ยวจะฝากให้
ค่ะ
ก็อยู่แกอยู่นานเหมือนกันนะแล้วก็ร้องเพลงสดๆให้แกฟังแกก็ชอบเสียงเราเขาก็เลยบอกว่าน้องถ้ารองานรอวงดนตรีสงสัยจะไม่ไหวนะเอาที่กินที่นอนไว้ก่อนไหมเพราะว่าวงดนตรีเนี่ยเขารับนักร้องเอาไว้ที่บ้านที่สำนักงานเลยกินนอนที่นั่นแต่เป็นวงที่ไม่ดังแต่งานเขามีแทบทุกวัน
ค่ะ
คณะรุ่งนิรันดร์ช่างภาพก็เลยมาจัดรายการที่ปตอเขาก็เลยให้ไปร้องเพลงออกอากาศปตอเลยเขาก็เลยชอบเสียงเราเลย
ค่ะ
ผู้จัดการวงที่เขาอยู่กันเก่าๆเนี่ยเขาก็นึกอิจฉาหมายถึงเพิ่งมาเนี่ยทำไมได้รับความสนิทสนมกับเจ้าของวงอย่างเงี้ยเขาพยายามทำกับเราทุกอย่าง
อืม
แล้วก็โตเตโตเตไปเล่นวงโน้นวงนี้โอ้ น่าเบื่อหน่ายแล้วจากนั้นก็ไปอยู่กับหมอเอื้ออารีเจ้าเก่าก็วิ่งแผ่นเสียงให้สายันชุดไอ้เนี่ยไอ้หนุ่มรถไถใครลืมใครก่อนสมัยสายันแล้วผู้เสียสละเนี่ยตอนนั้นสายันก็ชื่อเสียงตกมาก
อืมค่ะ
เขาก็เลยมาให้หมอเอื้อเนี่ยทำแผ่นเสียงสมชายทองขาวมาขอร้องให้เป็นคนไปวิ่งแผ่นเอาแผ่นไปให้นักจัดรายการช่วยกันเปิดก็เฝ้าสถานีกันคนละจุดมีเริงรมแหลมทองมีศรเทพศรทองมีศักดิ์ชัยศิษย์ประเสริฐแล้วมีมนนครนาคเพชร4 คน
ค่ะ
ก็มาเจอพี่ศรีนินนินทองพี่ศรีนินที่เป็นพิธีกรเป็นโฆษกวงเพลินพรมแดนเขามาจัดรายการอยู่กันในห้างประจวบจำปาทองดังเขาตั้งวงดนตรีทุกวงต้องขึ้นประจวบจำปาทองต้องอยู่เบื้องหลังให้วงละ5 ล้าน5 ล้าน
ค่ะ
เขาก็เลยบอกพี่ศรีนินว่าคุณศรีนินคุณไม่หานักร้องมาปั้นมั่งอะเผื่อมันดังขึ้นมาเด็กดังคุณก็จะได้เป็นผู้จัดการวงผมก็จะให้คุณศรีนินเนี่ย5 ล้านไปตั้งวงพี่ศรีนินก็เลยนึกถึงเราพรุ่งนี้ยังว่างไหมบอกเดี๋ยวจะพาไปหาหลวงพ่อให้ดูดวงหน่อย
ค่ะ
บอกที่ไหนวัดหนองเสม็ดชลบุรีเลยอำเภอพนัสไป11 กิโลไปถึงเข้าไปกราบท่านหลวงพ่อก็ช่วยตรวจดูดวงชะตาราศีมันที่มันจะมีดวงดังไหมเนี่ยหลวงพ่อสะอาดก็บอกว่าไม่จำเป็นต้องไปหาในห้างประจวบเศรษฐี100 ล้านหรอกอีก3 เดือนข้างหน้าเนี่ยดวงเขาขึ้นยังไงเขาก็ต้องดัง
อืมค่ะ
พอพูดอย่างนี้ใจมันชื้นหลวงพ่อบอกเรามาอย่างนี้บอกไม่ให้ไปหาไม่ต้องไปพึ่งประจุนจปาทองเราก็อยากจะลองของดิมันจริงหรือเปล่า สตังค์เราก็ไม่ค่อยจะมีติดตัวอยู่ประมาณ 4,000 หรือ 5,000 บาทจำไม่ได้
ค่ะ
ก็เลยไปบอกอาจารย์สมบัตินาวีภาที่เรียบเรียงสนตรีบอกพี่บัตรผมอยากจะอัดเป็นเสียงผมไม่มีทุนผมจะอัดเองพี่คิดเพลงละเท่าไหร่บอกโอ้สำหรับเธอไม่คิดมากหรอกเอาเพลงละ700แต่ดนตรีอาจจะน้อยชิ้นหน่อย
ค่ะ
กำลังอัดเลยซ้อมดนตรีก็อัดดนตรีไปเรียบร้อยอัดส่งแอลรามเสร็จเลยอ้าวเพลงต่อไปอัดฝนจางนางหายพออัดฝนจางนางหายดนตรีขึ้นแต่นแต่นแต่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 กำลังมีทำเป็ดเป่าแล้วมีไวโอลินอยู่2ตัวมีกีตาร์ก็เบสแค่นั้นแหละ
ค่ะ
อยู่ๆสิ่งที่ไม่เคยคิดเคยคาดฝันมาประตูห้องอัดเขาใหญ่อย่างนี้นะอย่างบ้านอะไรทองอย่างเงี้ยผลักประตูแบบนี้เข้ามาเลยพรวดเข้ามาเลย
โอ้โห
ชี้หน้าด่าเลยเนี่ยเหรอมาเล่นดนตรีเอาเมียน้อยมาเอามาคอเคลียร์งี้เหรอโอ้โหเอาเลยตีกันจ้าละวันเลยเราก็กำลังซ้อมเพลงแล้วเพลงฝนจางนางหายที่ดังจึงไม่มีกีตาร์เพราะว่ามันมีอุปสรรค กีตาร์คอหักเลยเล่นไม่ได้ไม่มีกีตาร์พอเราอัดเสร็จเราก็มีนักแต่งเพลงนึกขึ้นได้เอ๊ะศรีไพบูลย์บางแคเนี่ยเขาเคยปั้นโรมศรีธรรมราชรุ่งโพธารามดังก็เลยเอาไปให้เขาฟังชายเขาก็ไม่เอาอย่างเดียวเลยชายคนเล็กเขาอ่ะมันเป็นระบบไฮไฟเป็นโมโนไม่ใช่สเตอริโอเขาก็ขึ้นไปฟังที่ห้องเขาก็ลงมา
ค่ะ
แล้วคุณแม่เขาก็เลยถามคุณแม่ศรีบูลย์เป็นยังไงมั่งแดงก็พอฟังได้นะคุณแม่ แต่ถ้าคุณแม่จะคิดช่วยเอาบุญน่ะคุณแม่ก็รับไว้ก็แล้วกันก็ไปแจกตามสถานีน่ะเปิดไปเปิดมาสินจิตรกรก็เปิดเขาก็เลยบอกว่าออกอากาศเพลงดีมากเลยเฮ้ยนี่จะมานะส่งไอ้เล่รามแล้วก็ฝนยางนาหายต้องเพลงเนี่ยจะดังเขาบอกกัน
ค่ะ
แล้วก็มี control น่ะเขาเรียนรามชื่อเหมยอ่ะเขาบอกเน่ยิ่งยศเขาเรียกเรายิ่งยศชื่อเล่นเขาเรียกยิ่งยศยิ่งยศเธอจะดังใหญ่เลยนะรถสองแถวอ่ะมันเขียนข้างรถสองแถวกันทั่วหมดเลยที่หน้ารามอ่ะส่งแอวเล่นรามส่งแอวเล่นรามอ่ะตัวทั้งเพลงดังภายใน6 เดือนเนี่ยก็ดังเปรี้ยงเมื่อปี 2522 ช่วงลอยกระทงจำได้
โอ้โหหลวงพ่อแม่นมากเลยค่ะ
แล้วก็มีคนมาชวนไปทำวงให้รับ 20% ของรายได้งานที่เขาหาเนี่ยวงดนตรีทางคณะเนี่ยคืนละ 30,000 30,000ถ้าคิดเป็นเงินบาทสมัยนี้ก็300,000
ค่ะ โอ้โห
ค่าเงินบาทและเป็นวงดนตรีลูกทุ่งวงแรกเลยฟอร์มสดเนี่ยที่รับราคาแพงมากเจ้าภาพสู้ราคาเราก็ได้ 30,000 แล้วก็ได้ 6,000 พอได้มา2 คืนเท่านั้นสองเมืองสมุทรคนที่มาประหลอกกอแก่ให้เราไปเป็นหัวหน้าวงเนี่ยขอยืมไว้ก่อนให้ใช้คืนละ300 500ไปก่อนนอกจากยืมไปก่อน
อืม
ดังมาไม่ได้เงินสักบาทเราก็เลยไปเดินสายก็มีป๋าตอกล้อตอกเป็นตลกอยู่ในวงหลวงพ่อพระพิรมด้วยเป็นศิลปินรับเชิญ
ค่ะ
ก็เลยไปเดินสายจันทบุรีจำได้ก็เลยบอกว่ากลับจากสายตะวันออกเนี่ยผมจะลาเขาก็ให้บัตรใบเล่ไปเคลียร์ตอนไปเดินสายอ่ะพี่บัตรก็บอกจะให้เราเป็นหัวหน้าวงต่อไปในปีหน้าเพราะว่ารับงานหาปีหน้าเนี่ยเขาหาไว้ตลอดเขาก็บอกพี่สอกินไม่ได้นอนไม่หลับรับเงินมัดจำจากวัดวารามต่างๆในปีหน้าปีต่อไปเนี่ย
ค่ะ
ถ้าเราเลิกเนี่ยก็จะต้องเอาเงินคืนมัดจำให้กับวัด
อื ม
เลือกวงอื่นคืนครับไปแทนเขาก็ไม่เอาเขาจะวงศรเทพศรทองอย่างเดียวไงพี่บัตรก็เลยไปบอกบัตรเบเล่ไปอยู่ 4-5 คืนตามเราไปทุกคืนหัวหน้าอย่าลาออกเลยปีหน้างานเยอะอย่างโอนอย่างนี้แล้วถ้าลาออกจะทำไม่แน่ผมอาจจะทำวงเองก็ได้ทำวงเองก็อาจจะทำได้แต่อย่าลืมนะพี่สอเนี่ยเขามีมือปืนเมืองเพชรมาคุมวงอยู่เป็นเจ้าพ่อเมืองเพชรแต่ตายไปแล้ว
อืม
เขาก็บอกว่าคิดให้ดีนะหัวหน้าระหว่างเราเนี่ยถือไมค์ร้องเพลงอยู่หน้าเวทีเนี่ยอีกคนหนึ่งอะอยู่ข้างล่างมันเอาปืนมาจ้องส่องเราอะจิ้งจกทักเราต้องเอะใจนี่คนมาทักแบบนี้แล้วเราจะทำยังไงต่อ
ค่ะ
ตัดสินใจวงดีกว่าเลิกร้องดีกว่าเลิกไปหาแม่ทัศนีศิลปประสงค์ครอสซูเปอร์ที่เป็นสปอนเซอร์จากรายการวิทยุไปบอกคุณแม่ทัศนีบอกว่าคุณนายจะมีมือปืนมาแอบยิงเราหน้าเวทีงั้นไม่ต้องเลยไม่ต้องละไม่ต้องเล่นละเลิกร้องเลิกร้องไปบวชซะเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามาหาฉันที่นี่เดี๋ยวฉันจะพาไปฝากหลวงพ่อช่วงหลวงพ่อช่วงวัดปากน้ำตอนนั้นยังไม่ได้เป็นสมเด็จนะสมเด็จช่วงสุประเสริฐปัจจุบันนี้ก็สมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ที่เคยปฏิบัติหน้าที่แทนสมเด็จพระสังฆราชเป็นอุปัชฌาย์บวช
ค่ะ อืมค่ะ
หันมาจากรายการแล้วมาเรียนเรื่องยาสมุนไพรดีกว่าไม่เอาแล้วขึ้นจะตั้งวงดนตรีไม่เอาแล้วเลิก
ค่ะสุดท้ายนี้อาจารย์อยากฝากอะไรถึงคุณผู้ฟังทางบ้านคะ
ท่านผู้ฟังและก็แฟนเพลงที่รักลูกหลานทุกคนนะอัญเชิญคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานพรให้บ้านนี้เมืองนี้แผ่นดินนี้จงอยู่ร่มเย็นเป็นสุขร่ำรวยทั้งกายและใจรวยนอกรวยในรวยศีลธรรมบริรวยการให้รวยเมตตาธรรมค้ำจุนโลก
ขอบพระคุณอาจารย์ศรเทพ ศรทองมากค่ะ
ขอบคุณครับ